สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Super HTC นะครับสรุปว่าบินนะครับก็คือผมเพิ่งมาถอนในวันนี้นะครับหลายคนเนี่ยก็ถอนได้ 3-4 วันแล้วแหละแล้วทีนี้เงินไม่เข้านะ คือผมเพิ่งเข้าอ่านในกลุ่มไลน์นะครับ ผมก็นึกว่าอะไรนะ สรุปแล้วถอนก็ไม่ได้นะครับแล้วผมก็ลองถอนดูจริงๆนะครับ ก็ไม่ได้ตามที่เพื่อนๆโพสต์กันเลยนะครับ โอเคเข้ามาดูนะครับว่า ผมถอนไปนะ ก็จะคลิกเข้าตัวนี้นะครับ ก็มีในกลุ่มเนี่ยก็ทักมาถามผมนะว่าเอ๊ะมันขึ้นปฏิเสธเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ วันนี้ผมก็มาถอนเองนะครับ ถอนไป 19 ดอลลาร์นะสรุปก็กำลังตรวจสอบตั้งแต่ 12:23 นาทีนะครับสรุปไม่ได้นะ ก็คือไม่ได้เงินนะครับคือบินแล้วเรียบร้อยนะครับ บางคนนี่ก็เติมไปนะครับแต่ว่าของผมเล่นฟรีไปดีกว่า แอปนี้ถือว่าเริ่มต้นมาดีนะครับ แต่ว่ามาเริ่มมาเสียตั้งแต่ กำลังขุดนะ คือทีแรกมันมีอยู่4ดาวนะครับตอนนี้เพิ่มมา5ดาวนะครับ เขาเร่งเอาเงินไงไม่รู้ สรุปก็บินละ ดีที่ผมก็ไม่ได้เติมเงินอะไรนะครับก็เล่นฟรีไปเรื่อยๆนะ บางคนนี่ก็เสียเซลล์เลยครับผมว่าผมหาเล่นในพวก แอปลงทุนเนี่ยไม่เล่นละ พอดีกว่านะครับพอพักดีกว่าไม่อยากให้เพื่อนๆมาเสี่ยงด้วย อันนี้ผมก็แนะนำส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแนะนำเพื่อนๆว่าเราเล่นฟรีไปนะครับเราไม่ต้องเติมแต่ว่าบางคนก็เติมนะ แต่ว่าผมจะหาแนะนำในส่วนของแอปที่ เขาเรียกว่าอะไรถอนเงินเข้า PayPal นะครับแบบสอบถามอะไรพวกนี้ดีกว่าโหลดเกมมาแล้วก็สะสมเหรียญนะครับเราจะได้ไม่เสี่ยงแล้วก็หาบิตคอยน์มาแล้วกันนะครับ ในส่วนของดีมีเดียเนี่ยก็ยังจ่ายอยู่นะ ตัวนั้นก็สายฟรีเล่นได้นะครับแต่ว่า ก็ยังไม่อยากให้เติมนะครับ กลัวมันบินเหมือนกันนะครับ คืออะไรมันไม่แน่ไม่นอนอ่ะ อันนี้ผมนึกว่ามันจะชัวร์แล้วนะ เหมือนมันมาค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ย มีเครื่องขุดระดับ5ดาวนะครับก็คือ 5,000 ดอลลาร์นะ โอ้โหไม่ใช่น้อยๆเลย โอเคนะครับในส่วนของตัวนี้ ก็ลบไปได้เลยนะครับ บินแน่นอนนะครับไม่จ่ายละ บินมาได้ 3-4 วันแล้ว ก็ยังมีโปรโมชั่นหลอกให้คนเติมเรื่อยๆนะ อย่าไปหลงเชื่อนะครับในส่วนของแอปนี้โอเคก็จะมาแจ้งประมาณนี้นะครับว่าไม่จ่ายแล้วนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ